สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีรอบๆนะครับทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับ
บรรยากาศเป็นความคุ้นเคยนะมันคือมันคือการ busking เราเคยมา busking ที่นี่มาก่อนนะจริงๆแล้ว
จริงฮะ
ใช่ไหมครับสำหรับเพลงอะไรนะตอนนั้นที่เรามาที่นี่
พรุ่งนี้
มีใครจำได้ไหมครับ
จริงๆมีมีมากกว่าหนึ่งเพลงด้วยนะ
ผมจำได้
จริงเหรอพี่
ใช่ปะ
ที่นี่เหรอ
อาจจะไม่ใช่ busking หมายถึงว่ามาเล่นตรงนี้
มา
แหม
แหม
เอาตัวรอดชนะ
อันไหนขอเสียง USER คิดถึง PROXIE หน่อยได้ไหมครับ
ว้าว
ชื่นใจชื่นใจมาก
เอามาพรุ่งนี้ค่อยเล่นได้ไหม
ยังยังอาจจะยังอาจจะยังก่อน
เอายังเหรอยังเหรอ อาจจะยังอาจจะยังอาจจะยังครับทุกคนอาจจะยัง
เพลงใหม่หรือเปล่าเพลงอาจจะยังอ่ะ
ๆคืออาจจะยังอ่ะมันก็อาจจะไม่ใหม่ so trouble
เออ ยังไง
trouble trouble
ไม่แล้วผมชอบตรงที่คือคุณเต้นแต่คุณไม่ร้องด้วย
อ่าครับผม
เอาแล้วโชกุนไปไหนล่ะ
ควรจะไปเตรียมตัวเต้น Trouble ไง
อ่า
โอเค five six seven eight You should know that you're in trouble. You should know that you're in trouble. You should know that you're in trouble. อย่าได้คิดจะลองดี Give it up. You should know that you're in trouble. You should know that you're in trouble.
อ่ะ งะ
You should know that you're in trouble. อย่าได้คิดจะลองดี Give it up. ชอบลองนานาไม่ชอบฮ่าฮ่า
ไม่ไหนๆเราก็อยู่ฮงฮงเดย์แล้วไงเราก็เลยต้องแบบว่าเป็นการ busking
International ไงเราต้องแบบ international ก็พี
อ๋อใช่ เราเลย
โอ ซี
เราจะมาเย็บภาษา
เป็นไงล่ะโซ่ไปเลย เป็นไง โซ่ไปเลย
เอาจริงนะ
บ๊ายบาย
เมื่อกี้
เชื่อป่ะทุกคนกรี๊ดเมื่อกี้เขาไม่ได้กรี๊ดว่าแบบเฮ้ยเท่อะแต่เขาขำ
ไม่ได้เท่เดซี่ ไม่ได้เท่
เหยียบกูโซ่เลยเมื่อกี้
เจ็บปวดโซ่
เป็นบนซ้อจริง
ไม่ เมื่อกี้ตั้งใจร้องไง
อ่า
ๆว้าว
มาผมว่าเราทักทายก่อนดีกว่า
โอเคครับโอเค
เร็วๆเลยนะพี่เร็วๆเลยนะไปเร็วๆเลย
โอเคป่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมีเวลา
เร็วๆ ครับผม
มามาเย็บเย็บมาหน่อยก็ได้นะฮะ
ครับผม
โอเค เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีข้างหลังครับสวัสดีข้างหลังครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ด้านหลังสวัสดีด้วัยนะครับ
บสวัสดีครับ
ด้านข้างว่าไงฮะ
ใช่ครับ 안녕하세요 우리는 프록시입니다
โอ้โห
เรามาคงได้ไง มาละ
เย็บภาษา
เอ้า
อ่าอันนี้อันนี้คือไม่ตั้งใจร้อง
อันนี้ไม่ตั้งใจร้องเล่นๆ
ถ้าตะกี้ตั้งใจร้องจะเป็นอีกแบบ
ใช่เพราะว่าเพลงเมื่อกี้เอ่อใช้ไปเยอะหน่อย
อืม
ดีอยู่แล้วที่ต้องลาครับเพลงใหม่สวัสดีครับผมนี่ PROXIE ครับผม
อันยอง
แค่นี้เลย
กอง PROXIE ครับ
คือเราต้องมีภาษาเกาหลีคนละหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เฮ้ย
นิดเดียวพอนิดเดียวพอ
แต่แต่พี่กันนี่พูดได้คล่องเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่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 ต้องพูดไม่ต้องพูด
พี่กันนี่เหมือนเจ้าของภาษาเลยนะ
ไม่ผมจะร้องเพลงซีรีส์ของวิว
อ่าอ่า
My Lonely Runner
อ่า
นิดเดียวพอ
อ่าอ่าอ่า
그대는 선물입니다
ว้าว
하늘이 내려주 สวัสดีครับผมกัน PROXIE ครับ
ว้าว
เย้
ว้าว amazing
อ่ะวิกเตอร์ 안녕하세요.
เอ่อ I like kimchi.
เออ
เอ่อ
ไม่ใช่อ๋อ
เอ่อ kimchi เอ่ออาหารอาหารกิมจิ แล้วก็เอ่อโอป้า 사랑해 นี่
อ่า
สวัสดีครับผมวิกเตอร์ PROXIE ครับ
ว่า
อ่า
เอาได้
안녕하세요
อ่า
ยุนอา Girls' Generation
ว้าวฮะฉันไม่เชื่อ
Oh my Oh my God are you
ไหน ขอดูสเต็ปหน่อย
are you
ลืมเนื้อดิลืมเนื้อชา
너무 반짝반짝 눈이 부셔 no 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 너무 반짝반짝 너를 나를 oh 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 oh
และ 너무
짠해 짠해 몸이 나를 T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 
พอ พอ พอแล้ว พอแล้วโดนเรียกเก็บลิขสิทธิ์
ลง
<laughs>
ไม่เรียกว่าอันนี้อันนี้ตั้งใจพูดเหมือนกันไงอันนี้ตั้งใจพูดเหมือนกัน
เรียกเก็บลิขสิทธิ์
เขาเรียกว่ามี อาร์ แอนด์ บี ในเส้นเสียง
ซึ่งคนต่อไปเนี่ยเขามีพระขนานนามว่า
เออ
ขนานนามว่า
วงทีมไม่ใช่เอาใหม่
เฮ้ยต้องแต่ใหม่ใหม่
อะไรนะ
วงเคป๊อปแบบเจนเก่า
ลืมเคป๊อป
อ่า
gen เก่า
เฮ้ยคุณนี่เอ่อดราม่านี่ใช่ไหม
อันนั้นเช่นใหม่
อันนั้นเจนใหม่
อันเช่นใหม่
ถ้า gen เก่า
เจนเก่าเรามา
อ๋อ
ต้องยังไง
แล้วถ้า gen เก่าอ่ะ
누나 너무 예뻐
คือผมโตมาก่อนเนี้ย
อันไหนครับ
너는 사랑해 언제나
โอ้
ว่า โอ้
เฮ้ย
I got you under my skin.
ไม่ประเด็น
อายุเซียคิมพรองเซีย
ไม่คือผมจะบอกว่า
นี่ยืนยืนยืนอึ้ง
ยืนยืนตาใสเลย
ยืนอึ้งเลย
ผมรู้จัก ผมรู้จัก
รู้จักเคยได้ยินเคยได้ยิน
ชื่อวงชื่อวงชื่อวง
I should
ขอชื่อวงขอชื่อวง
เอ็กโซไง
โดโดโดมาชิเกะ
อันนี้คือเรียกว่ารุ่นพ่อเลยนะ
ไม่คือคือผมเกิดมาก็ I'm on the next level แล้วเข้าใจปะ
ใช่
โอ้โห
เออ
โหถ้า on the next level วิกเตอร์ไม่ super shy เลยเหรอ
อ่ะ
ถึงขนาดนี้แล้วผมอยากเห็นพี่กัน เอ็กโซ ซะหน่อยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย It's the love shot
ไม่ไม่พี่การเขามีอยู่
อะไรเนี่ยส่งอะไรมาเนี่ยผมรออยู่ครับเผื่อ เอ็กโซ มาคอนเสิร์ตผมอยากไปดูมาก
เออจริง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 ถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาส
ถูกต้อง ก็คือตอนนี้เราไปเรื่อยแล้วนะฮะเราเหมือนเรามาทอล์กโชว์แล้วตอนนี้
คือเราไปฮงแดจริงๆแล้ว
จริง ไม่เราเราเขาเพราะว่างานนี้เขาเรียกว่ายกธงแดงมาอยู่ที่นี่ไง
แต่เรา ครับ ที่นี่ไง
จริง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอากาศอากาศอาจจะยังแต่ไม่เป็นไร
อากาศ อากาศอาจจะเป็นไม่ช่วงนี้เกาหลีอาจจะยังหน้าร้อนอยู่ไง
อาจจะเป็นหน้าร้อนอยู่ อาจจะคล้ายๆกัน
อ๋อ
กำลังเดินทางมาอยู่
จริง
อ่ะ
ครับผม
นอกจากฮงแดแล้วเนี่ยเราอยู่บนเราอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับทุกคนเราอยู่เรา
ช็อต feel เวอร์
ขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วยครับ
เราอยู่บนสวรรค์เพราะว่านางฟ้าเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้
ทำไมครับ ว้าว 진짜 요?
บ้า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 
เพราะฉะนั้นเราพร้อมไปเพลงต่อไปกันหรือยังครับ เพลงต่อไปมีชื่อเพลงว่า Stop
ว้าว เราต้องขอบคุณชาววิวทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเลย
ครับผม
โดยเฉพาะน้องวิกเตอร์
เมื่อกี้คือผมงงเลยเห็นใครหมุนเป็นลูกคางอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
Mosh pit ไง mosh pit เห็นที่ใหญ่ก็แบบ
คุณสนุกอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้
ไอ้วงร็อกไง คือมาดู PROXIE รอบนึงเนี่ย คือได้ทั้งเรียกว่าหลายรูปแบบ
ถูก
หลายหลายช่องหลายช่อง
อะไรนะ
มีหลายช่อง
หลายช่อง
มีช่องช่องวิว ช่อง Get it y'all get it <laughs> so funny ครับผมก็เมื่อกี้ที่วิกเตอร์ทำนะเป็นการแบบ mosh pit เนี่ยคือแบบชาวร็อกเราเล่นเพลงพร้อมจะไปกันในเวอร์ชันหกคนทุกคนชอบไหมครับ Energy มากันยังครับ
คือวิกเตอร์นั่งเงียบเหมือนกันนะ เหมือนเป็น user ท่านหนึ่ง
โทษนะ คือเข้าใจเลยทำไมวิกเตอร์ต้องกินน้ำอ่ะอาจจะแบบว่า mosh pit เยอะไปเมื่อกี้ กินด้วยนะฮะ
เอ้า เมื่อกี้คุณไม่ได้ mosh pit นะ
ผม mosh เหมือนกัน
อะไรครับ เอาหาหา
ไม่ไงเห็นแล้วเนี่ย
ได้
ปฏิภาณขอโทษครับ
ใช่
ขอโทษพี่มอสนะครับ ผมชอบพี่มอสมาก
ใช่ครับ
จริงๆ ผมเคยถ่ายรูปกับเขา
ใช่ อ่าใช่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว คุณทันพี่มอสด้วยเหรอก่อน
ผมทานพี่มอส
คุณรู้จักเพลงอะไรบ้างของพี่มอส
ไอ้นี่ไง อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
อ่า
อะไรนะ อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
ฮะ
คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
ไอ้นี่ไง
พอละ เกินเจ็ดคำละ ถูกแล้วใช่ไหม ถูกแล้ว โอ้โห ใจแป้วเลยเมื่อกี้
พี่แมวคนละเพลงอันนั้นอยู่ที่บางกอก
อันนั้นพี่แมวครับ
โทษครับ เห็นปลาทูก็เลยนึกถึงแมว
อ่านึกว่านึกถึงหนู
โอ้
พูดไปก่อนเราไม่ไม่มุกยังคิดออกพูดไปก่อนพูดไปก่อน
อ่ะ
เอาลีมีอะไรพูดอ่ะ
โอ้โหแกล้งคนกินน้ำมาก
จริงๆเมื่อกี้เอางี้หาจังหวะพูดหลายรอบแล้วซึ่งตอนนี้ได้จังหวะแล้วเอางี้พูดได้เลย
อองลีมาแล้ว โอกาสที่เรารอคอย
โอกาสที่เราอยากพูดมาถึงแล้ว สิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้คืออะไร
อ่ะลุ้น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 นะเท่
ทุกคนรู้กันใช่ไหมว่าห้องนี้มีสาระมากๆ
ไม่อยากพูดแล้ว
พูดได้พูดได้
ไม่เมื่อกี้ทุกคนสนุกมากผมเห็นตอนที่แบบว่าให้ทุกคนร้อง
ครับ
เขาร้องกันดังมาก
ครับได้
อ่ะ
ใช่ผมก็ดีผมก็ดีใจที่ทุกคนร้องเพลงของพี่ชายผมได้
ยังไงอีก
ถึงแม้ว่าจะกลัวเสียงตัวเองเข้ากล้องก็ตาม
แต่เพลงต่อไปเนี่ยเพลงต่อไปคุณเชื่อว่าทุกคนสามารถส่งเสียงดังให้ตัวเองเข้ากล้องได้อย่างแบบเยอะมาก
ทำไมอ่ะโชกุน
สถานะเบอร์เหรอ
เล่นไปแล้ว
ไปแล้ว
อันแรกเลย
เอาไปแล้วไปแล้ว
อันแรกเลย
เพลงเนี้ยอยากจะได้ยินทุกคนแบบว่าพูดชื่อเราชัดๆดังๆเลย
เป็นแฟนฉันได้จำชื่อพวกเราได้ไหม
เออ
เป็นช้างเหรอ
ซึ่ง
เป็นช้าง
เป็นชาน
มีมีแฟนชานสองเพลงติดกันเลยนะ
เป็นช้าง
เป็นแฟนชานแล้วเธอเป็นแฟนชานได้เปล่า
เฮ้ย
มันแบบเชื่อมโยงมาก
จริง
อ่ะซึ่งก่อนที่จะไปเพลงต่อไปเนี่ยอยากฟังทุกคนลอง
ช้าง
พูดชื่อพูดชานเรา
เออเผื่อเออดีนะดีนะ
ซ้อมเหรอซ้อมเหรอซ้อมเหรอ ไม่ต้องบอกก่อนต้องดังๆนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเต้นได้อีกนานแค่ไหนนะคือเราเห็นน้องๆไม่
ลองดูไหม
อะไร
อะไรทำไมครับ
โอ้ยโก้อีกนานหนูหนูไอ้หนูอีกนานหนู
อ่ะลองดูไหมมันท่อนไหนนะ
อีก
นับยังไง
ไม่
ช้อน
เดีย
ต้องชี้ผมไม่ต้องชี้ผม
อีกเดียวเธอต้อง happy ที่สุด
เอ้ย
ไม่
ยังดิ
ยังยังยัง ยัง ว้าว
ก็
เป็นไงทุกคนเหนื่อยกันไหมฮะ อะไรนะฮะ เหนื่อย คือหมายถึงว่ารู้สึกเหนื่อยหรือเหนื่อยกับพวกเราฮะ คนละอย่างนะฮะ ใช่ซึ่งตอนนี้พวกเรา อ้าวทำไมสลายโจอย่างเงี้ย หันไปไม่เหลือใครเลย โอเคทุกคนยังอยู่ดีนะฮะสบายดีนะครับ อากาศมันจะร้อนนิดนึงนะครับผมดูแลกันดีๆด้วยนะครับผมอย่าลืมจิบน้ำแล้วก็ stay hydrated นะฮะ โหสปอตไลท์ลงพอดีนะ
คำคมคำคม
แล้วเข้าถึงช่วงของ เค จี นะครับผม
Let's go อ่ะไปไปคิมกันหน่อยไป
ทีมงาน let's go เค จี let's go
โทษนะเราไฟพี่เขาดิมจริงๆ คุณ spoil อะไรหรือเปล่าครับเนี่ย จะบอกนะว่าคุณจะมีเพลงดูโอนะแล้วเหรอ
Oh my god
Oh my god ผม ไม่เชื่อเลยอ่ะ
Oh my gosh
นี่เขากำลังแต่งเพลงกันอยู่นะตอนนี้เลยนะครับ สดๆนะครับ เป็น freestyle rap
Improvise คนหนึ่ง beatbox คนหนึ่งร้อง
มามามา
โอเคมามามา
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว spoil แล้ว spoil แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอาจริงดิอ๋อเขากำลังนัดกันว่าเขาอะ แบบ ทำเพลงอะไรกันบ้างที่เหมือนกัน แล้วเขาก็จะเล่นทุกคนดูนี่ผมดักทางคุณออกอ่ะผมเดี๋ยวผมช่วยร้อง
โอ้โหเหมือน Gen Z และ Gen Y อยู่ด้วยกันตอนนี้
เฮ้ย fun fact นะจริงๆผม Gen Z นะ
C อะไรฮะ
ไม่ C
C อะไรนะ
C cat
Senior
เออ
มาผมว่าเพลงนี้ทุกคนน่าจะรู้จัก
มา ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมา
อุ้ยลองเยอะไม่ได้
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมา
เดี๋ยวเขาเก็บลิขสิทธิ์
คือจริงๆงานนี้ถ้าโดนเก็บค่าลิขสิทธิ์เนี่ยเรามาช่วยกันด้วยนะครับ เยอะมากๆ
โอ้ยข้างหลังนั่งสบายเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมา
ขอเสียงปรบมือให้กับ
โอเคโอเคโอเค
แล้วมาแล้ว
เค จี หน่อยครับผม
เอาจริงผมไม่ได้
แต่ของจริงไม่ใช่ของจริงจะเป็น เค จี จี
คิมกันก่อน
เอาเพลงอะไรอีกอะเอาเพลงอะไรอีกอะ
ฉันผิดเอง
โอ้ย
คือแต่ละเพลงคืออายุมาก
ปวดหัวเลย
เอาเป็นว่าจบไปแล้วนะครับกับ สอง เพลงสนุกที่สุดของพวกเรา PROXIE แล้ว
ใช่
ชนและ Kiss Kiss ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่อาจจะแบบไม่ค่อยได้ฟังกันชอบกันไหมครับ มันแบบมันไพเราะเสนอหูแล้วมันแบบว่าแบบส่วนมันเยอะดี
จริงเหรอ
คนที่เรียนดนตรีมาอาจจะแบบว่า
หน้ายู่อ่ะหน้ายู่อ่ะ
อายุเลย
มีขอหน้ายู่ด้วย
Stanky Face เลย
อ่า
อ่ะระหว่างนี้เราขออนุญาตขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนดีกว่าไหมครับ เพราะว่าเดินทางมาแบบเกินครึ่งโชว์แล้วล่ะพี่กัน
ครับผม ครับก็อยากจะขอบคุณทางวิวมากเลยนะครับผมที่วันนี้ให้โอกาสพวกเรา PROXIE นะครับได้มาเจอทุกคนนะครับผมเรียกได้ว่ายกฮงแดมาลงที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์จริงๆเลยนะครับผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเพราะเมื่อกี้ตอนที่เราแบบมา sound check แต่เช้าเนี่ยก็เห็นบรรยากาศว่ามีแบบร้านอาหารต่างๆมีเกมกิจกรรมให้เล่นแล้วก็ที่สำคัญผมเห็นชุดฮันบกด้วย ทำให้เรานึกถึงตอนที่เรา PROXIE แบบเคยได้ไปใส่ชุดฮันบก
อ่าเคยได้ไปเกาหลีตอนนั้น
ใช่จริงก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานกับทางวิวอีกนะครับผมขอเสียงให้วิวหน่อยครับ
จริงๆ นอกจากพวกเรา PROXIE ที่ร้องเพลงแล้วเนี่ย เราชอบการแสดงเหมือนกันนะครับวิวครับพี่ๆครับ
จริงครับผม จริง
ครับผม
ซึ่งบอกเลยว่าวิววิวเนี่ยเขาแบบมีพากย์ไทยที่เยอะที่สุด
ครับ
ซึ่งพอไปเล่นเนี่ย แต่เขาจะต้องใส่พากย์ไทยให้เราด้วยอีกทีนึง
พูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่อง
อ่ะ นี่เราพูดไม่รู้เรื่องเราเราเริ่มออกทะเลกันไปแล้ว
โอเค
ครับผม
ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงของสิ่งที่สำคัญที่สุดของโชว์ของพวกเราแล้วล่ะครับพี่คิม
คืออะไรครับน้องก่อน
มันเป็นการเก็บความทรงจำที่ดีกับพวกเราครับผม ฉะนั้นขอถ่ายรูปร่วมกับทุกคนหน่อยนะครับ
มาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ได้ไหมครับ
ได้ไหม
ถ่ายรูปหน่อยนะครับ น้องถ่ายรูปกัน
มามามาถ่ายรูปกัน
ขอยิ้มหวานๆนะฮะยิ้มหวานๆนะฮะ
นี่เป็นช่วงที่ทุกคนอาจจะได้
ถ้าจับถ้าจับวันนี้เราจะแต่งงานพี่พีพีวะ
อะไรนะฮะ
ซองแดงเหรอ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอองลีอย่าไปจับบัวซั่วอองลีว้ายเรียบร้อย
เอาแล้ว
วิกเตอร์บอก Squid Game หรือเปล่าเออ Squid Game
ฮงแด ไม่ถึงขายปลาหมึกที่ฮงแดเหรอ
ใช่
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ทาโกยากิ
ทาโกยากิใช่ไป
โอซากะ
มาครับมาทุกคน
ไม่ใช่
เรานั่งลงดีกว่าเพื่อนๆน้องๆทุกคน โอเค ได้เลยครับ มาทุกคนครับมาถ่ายรูปกันนะฮะ โอเคครับภาพนิ่งนะครับทุกคน หนึ่งสองสาม ทีนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับก็ต่อไปนะฮะทุกคนมา하나 둘 셋เอ๊하나 둘 셋โอเคครับอันนี้วิดีโอนะครับผมส่งเสียงปรบไม้ปรบมือได้นะครับมาเลยหนึ่งสองสาม
เย้
เย้
ชาร์จไม่ค่อยขึ้นแล้วนะ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย มาโอเคครับทุกคนขอวิดีโอสักรอบหนึงนะครับผมตามธรรมเนียมของพวกเรา PROXIE นะครับพวกเราจะพูดคำว่า Ayo นะครับอยากให้ทุกท่านที่ได้ยินเสียงนี้นะครับผมตะโกนคำว่า PROXIE พร้อมๆกันนะครับ มาโอเคมาหนึ่งสองสาม Ayo Let's go, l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 et's go. เย้
เกิดไปครับ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมฮะ และ ช่วงไคลแม็กซ์ที่ทุกคนรอคอย
Yes sir.
ตึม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 ก็คือการดึงอองลีขึ้นจากพื้นนั่นเอง
ตำรวจจับฮะตำรวจจับฮะ เฮ้ยพี่ต้าทำอะไรพี่ต้าทำอะไรพี่ต้าทำอะไร
มีคนฟิน มีคนฟิน มีคนฟิน
ทำอะไรกัน
เมื่อเมื่อกี้เห็น reaction
มา
โชว์โชว์อองลี เปิดเปิดเปิดกล้องไม่ทัน
อะไรนะ
เปิดกล้องไม่ทันเปิดเปิดกล้องไม่ทัน
อ๋อเปิดกล้องไม่ทัน เดี๋ยวนี้หลานยายเขาแสบขึ้นเยอะเลยนะ
เขาแซวนะเขาแซวนะแบบนี้เขาแซวนะ
ทีหลังไม่ต้องร้องเพลงแล้วมั้งอย่างเงี้ยโอ้ย
โอเค เราเข้าถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ผมขออนุญาต sound check รอบสุดท้ายเพื่อเช็คว่ากำลังของทุกคนยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ ทุกคนร้องตามเลยนะครับ
ครับ
ไม่อยาก
โอเคนี่คือการที่องลีตั้งใจร้องยังไงล่ะ
แป๊บนึงครับ ไม่อยาก
มีคนไปก่อนด้วยนะมีคนไปไปยัง
ยากอ่ะ ยากจัง ท่อนนี้ยากไปนิดนึงอ่ะเออ
เหมือนรู้อนาคตเหมือนรู้อนาคต
ท่อนนี้ยากไปนิดนึง
โอเคอีกรอบหนึ่งตั้งสตินะทุกคน
เฮ้ย
ท่านเอก ตั้งสติด้วย
ไม่อยาก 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 ไม่ใช่ต้องไม่ยากเพราะพวกนี้สิ เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลยไม่ได้แล้ว
นี่เขาโหแล้วนะ
มีโมโหมีโมโห
นี่เขาโหแล้วนะ
มีไม่พอใจเดี๋ยวนี้มีไม่พอใจ
ไม่พอใจแล้วนะนี่ไม่พอใจแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มต่อต้านแล้วนะเออจริง
เออ
อองลีไปจัดการมาหมีได้ปะ
จัดการยังหนี
พี่ครับเปิดเพลงเลยครับ เปิดเพลงเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ PROXIE ขอเสียงให้กับหนุ่มๆ PROXIE ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่พูดตรงๆนะ พี่ไม่อยากยืนใกล้มากเดี๋ยวพี่จะหมอง <laughs> อ่ะขออนุญาตนะครับ
ผมขอสู้ด้วยครับ
ขออนุญาตนะฮะ โอ้โห หนุ่มๆ มันเราถึงเราถึงจุดที่ผู้ชายเต้นเซ็กซี่กว่านิกกี้หลังเวทีได้ยังไงเนี่ย <laughs> ขอโทษนะครับ โอ้เดี๋ยวผมขอข้ามสายไม้นิดนึง อ่าโอเค อ่ะโอ้อาจ้าจ้าปั๊บอืมคือสนุกมาก วันนี้คือสนุกมากๆจริงๆ แต่ว่ายังไม่จบครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี Random Dance อยู่ และตอนนี้ก่อนที่เราจะไปเจอกับ PROXIE กันต่อนะครับ นี่ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษหยวนหยวนๆนะน้อง ขอโทษ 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 ขอโทษ
PROXIE นะคะมาแล้ว PROXIE
ขอโทษ PROXIE PROXIE จ้า PROXIE PROXIE จ้า
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเก็บภาพกับหนุ่มๆ PROXIE โอ้โห
ใช่ครับ
สุดสุดๆมากๆ เป็นการแบบทำให้
ถูก
stage นี้ลุกเป็นไฟจริงๆนะคะ
คือบรรยากาศวันนี้ต่อให้ร้อนแค่ไหน แต่ผมชอบนะ user ทุกคนสู้มากสู้อากาศ
อืม
สู้ความร้อน แต่ก็มาอยู่ให้กำลังใจกับ PROXIE นะฮะ แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับวันนี้
ใช่แล้วนะคะบอกเลยว่างานนี้เนี่ยอิ่มใจมากสำหรับ user นะคะ ใกล้ชิดมากๆเลย มองกล้องนะคะ โอ้โห ข้างหน้าคือใจเต้นตึบๆแล้วนะ
เสียงหัวใจเต้นมาถึงนี่
โอ้ยได้ยินเลย
เสียงหัวใจ user ทุกคนเต้นมาถึงตรงนี้เลยนะฮะ
เออเดี๋ยวเราเก็บภาพสักครู่นะคะ
ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหววันนี้มีครบนะครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้เนี่ย user ทุกคนอยากจะถ่ายบรรยากาศเก็บไว้เชิญได้เต็มที่เลยนะครับ
บอกว่าให้แบบ
ถ่ายเราสองคนเก็บไว้ด้วยก็ได้นะฮะ
โอ้โห
ถ่ายเก็บไว้ด้วยนะครับเผื่อวันไหนโกรธโกรธใครขึ้นมาก็ดูเราสองคนแทน
อ๋อ เราจะได้อารมณ์ดีดูเราสองคนจะได้อารมณ์ดีนะคะ
ใช่ครับอารมณ์ดีขึ้น
หรือบางคนอาจจะไป crop ออก
โอ้ย
ใครที่ถ่ายติด
ตัดทิ้งไปเลย
crop ออกทีหลังได้
เออ
เอาล่ะ เดี๋ยวไปกันช็อตต่อไปเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะ และท่านตัวแทนจากผู้สนับสนุนและ partner ของเรางานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นหนุ่มๆ PROXIE ล้วนเลย
ใช่แล้ว
ทั้งหกท่านเลยนะฮะ เดี๋ยวหนุ่มๆ PROXIE อยู่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะคร
PROXIE อยู่กับัเราก่อนนะคะ
บ
เอาล่ะ ตั้งกล้องหรือยังจ้าด้านหน้า
ช็อตนี้ user เตรียมตัว
ตั้งท่าตั้งกล้องนะ
แหมตาหวานกันเลยนะ ตาหวานกันเลยนะ
ฟังไหมขอได้ขยับนิดนึง เออ เดี๋ยวเราเก็บภาพหนุ่ม PROXIE กันก่อนนะคะอุ้ยหล่อไหมหล่อไหมหล่อ
ขอบคุณครับขอบคุณ
หล่อจริงๆด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่ได้พูดถึงเราเนาะเออเขาหมายหมายถึงแบบหนุ่มๆ PROXIE เนาะเออ
อ๋อ เรามันมี inner จริงๆนะคะอ่ะหล่อหล่อมาก แล้วก็ที่สำคัญความสามารถเขาแบบลุกเป็นไฟมาก
เต้นเซ็กซี่มากเลยอ่ะพยายามเต้นแบบนี้ไม่ได้
เอ้ยไม่ธรรมดา
เอว เคล็ด
dance floor ไหมบอกเลยนะคะทำถึงทำถึง สวยงามมาก ๆ เลย
โอเค กล้องวิดีโอครับ นี่ เราก็โบกด้วยได้ไหม เราก็โบกด้วย ได้ยินเสียงหลังมาแหละไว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 เออไวไว
ข้าง ข้างหลังเขา เป็นเสียงลมหายใจแห่งความรัก
โอเคขอบคุณนะครับ เดี๋ยวน้องๆไป standby รอด้านนอกได้เลยครับ ขอบคุณ PROXIE ขอบคุณครับ
ขอบคุณ PROXIE นะคะ เอาล่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ ด้านหลังเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหนนะเพราะว่าเขายังมีอีกนะคะ
ยังมีอีกนะ
เพราะฉะนั้น user ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนเด็ดขาด